คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ 1 กรกฎาคมงวดที่จะถึงครับ เรามาถึงโค้งสุดท้ายครับ เพราะวันนี้วันที่ 28 แล้วนะ อีก 3 วัน 1 กรกฎาคมเอามาเด่นล่างโค้งสุดท้ายกันเลย 10 งวดสถิติครับ 10 งวดใช้สูตรไหน ใช้หลักร้อยบวกหน่วยล่างร้อยหน่วยล่างบวกกันแล้วไปบวก 0 1 4 คงที่ โค้งสุดท้ายเด่นล่างมาชมกันครับในคลิปนี้มาฝากกัน ฟรีๆครับแจกไปเลยครับสูตรนี้ร้อยหน่วยล่างไม่มีหวงไม่มีอันนั้นนะครับ เราแบ่งปันแชร์กัน เรามาดูร้อยหน่วยล่างบวก 0 1 4 คงที่ครับนี่ผลการออกสลากเลข 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง นี่ผลการคำนวณเรา 10 งวดสถิติ งวดที่ 11 คืองวดที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึง หลักร้อยเลขอะไรครับเลข 9 หน่วยล่างเลข 4 บวกกันนะ แล้วไปบวก 0 1 4 คงที่ แต่ไปดูสถิติก่อน ย้อนไป 10 งวด 3 ตัวบน 2 ตัวล่างผลการคำนวณหน่วยเด่นล่างนะ 671 ออก 97 7 เข้าหน่วยล่าง 671 81 1 เข้าหน่วยล่าง 671 68 6 เข้า 10 ล่าง 560 06 2 ตัวล่างเข้าครบ 893 94 9 เข้า 10 ล่าง 4 งวด 5 งวดแล้ว 893 98 9 เข้า 9 กับ 8 เข้า 2 ครบ 2 ตัวล่าง 782 77 นี่ 7 ก็เข้าเบิ้ล 77 126 22 2 ก็เข้าเบิ้ล 22 237 24 2 เข้า 10 ล่าง แล้วงวดล่าสุดนี่ครับ 904 ออก 64 4 เข้าหน่วยล่าง เป็นไงครับ 10 งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดเรียบร้อยครับ งวดที่ 11 หลักร้อยเลข 6 เลข 9 หลักร้อยฮะหน่วยล่างเลข 4 บวกเป็น 13 เดินหน้า 0 เป็น 13 เอาเลข 3 3 เดินหน้า 1 ได้เลข 4 4 บวก 4 ได้ 8 3 4 8 โค้งสุดท้ายเด่นล่าง เราได้เลข 3 เลข 4 เลข 8 เอาละครับ เรียบร้อย สูตรก็ร้อยหน่วยล่างนะครับ บวก 0 1 4 คงที่ นี่สถิติ 10 งวดเลยนะครับ สถิติ 10 งวด ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ สำหรับท่านที่รอนะครับ สูตรวินกระทบชนร้อยสูตรเรานะครับกระทบชนร้อยสูตรสรุป3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ของงวดนี้วันที่30ครับอีกแค่2วัน เช้าแต่เช้าเลยผมจะลงไว้ให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ขออนุญาตอีกวันหนึ่งตอนจันทร์ลงให้วันอังคารที่30นะครับ แล้วก็ผลการออกสลากจะออกวันที่1ใช่ไหมครับก็มีเวลานะ30เช้าเดี๋ยวจะลงให้วินกระทบชนร้อยสูตรนะครับกับสรุปรวบยอด3ตัวบน คลิปแรกคลิปที่2ก็กระทบชนร้อยสูตรกับเทียบชน2ตัวล่างคลิปที่2เราวันที่30เช้าเราจะลงไว้2คลิปก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับงวดนี้นะฮะ พรุ่งนี้ก็จะลงแค่สูตรเบาๆก่อนนะครับเลขวิ่งเก็บสักสูตร2สูตรนะครับวันนี้มีลงเด่นล่างเด่นบนนะ เรียบร้อยครับก็คงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับงวดนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ วันที่30เช้าก็จะลงสรุปแล้วครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับประชาสัมพันธ์เท่านี้ โค้งสุดท้ายเด่นล่างครับหลักร้อยหน่วยล่างบวก014คงที่เราได้เป็นเลข348ครับสถิติ10งวดนะครับงวดนี้สูตรนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย